อ่ะ ก็ยังอยู่กันระหว่างการรอคอยเข้าที่พักนะครับที่
เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่สามนะครับ
เพลงที่สามแล้วครับ
กับการ รอคอยต่อไป
ครับผม
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มาครับ ตอนนี้กำลังที่จะเจ็ดโมงครับ
ครับผมพวกเรา
ถามว่าท้อไหมครับ ไม่ท้อครับ
ไม่ท้อครับ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ครับผม
ทีมงานฟ้าแวบๆครับ
ปัญญาฟ้าแวบๆครับ กับบทเพลงต่อไปครับ คิดถึงเธอ
คิดถึงเธอ
ไม่เคยจะเป็นอะไรอย่างนี้
มีกับเธอในใจ
อยากพบอยากคุยกับเธอก็
คุยกับเธอก็ใคร อยากให้เธอนานๆเท่านั้น ในความในใจ เป็นเธอยิ้มให้กัน มอง นั้นต้องยิ้มเมื่อเธอไม่มา
คิดเอาไว้ว่าใช่
ต้องใช่แน่ๆ
มันเป็นอะไรที่พูดยาก
ต้องให้เธอแก้ รู้ก็รู้ว่าชอบแต่ใจมันพูดไม่ได้
แต่ถ้าเธอช่วยมันก็ง่าย
ไม่แย่
รู้ว่าเธอจะคิด
อย่างไร ให้ใจเรานั้นตรงกัน บ่อยครั้งที่ฉันแอบคิดแอบฝัน อยากให้เธอส่งใจให้มา ไม่เคยมองใคร ไม่คิดว่าใครดีกว่า แค่มองบนฟ้าก็มีหน้าเธอบนนั้น ส่งยิ้ม
สื่อความหมายให้เธอ
รู้ความในใจ เธอรู้อยู่บ้างไหม ฉันแอบเธอ
รอทุกวัน
เออ ขอ เท่านี้รู้สึกดีที่มีให้กัน ให้เธอ
ให้เธอรู้ไว้ว่าฉัน
ฉัน
คิดถึงเธอ
คิดถึงศูนย์สุราษฎร์นะครับ มาได้แล้วครับ ง่วงครับ
ครับ
คิดเอาไว้ว่าใช่
ต้องใช่แน่ๆเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้
มันเป็นอะไร ให้เธอแก้ รู้ก็รู้ว่าชอบแต่ใจมันพูดไม่ได้
แต่ใจมันพูดไม่ได้
แต่ถ้าเธอช่วยมันก็ง่าย
อะไรก็คงไม่แย่
คิดเอาไว้ว่าใช่
ต้องใช่แน่ๆ เป็นอะไร ต้องให้เธอแก้ รู้ก็รู้ว่าชอบ แต่ใจมันพูดไม่ได้ แต่ถ้าเธอช่วยมันก็ง่าย อะไรก็คงไม่แย่
สื่อความหมายหวังให้เธอรู้ความในใจ เธอรู้อยู่บ้างไหม ว่าอยากเจอเธอทุกวัน ขอเพียงเท่านี้ รู้สึกดีที่มีให้กัน ให้เธอรับไปจากฉัน ให้เธอรู้ไว้ว่าฉัน คิดถึงเธอ จะมีให้เธอเท่านั้น ให้เธอรับไปจากฉัน
คิดถึง
เออ
ก็ผ่านไป
หนึ่งบทเพลง
อีกหนึ่งเพลง
อีกหนึ่ง
ครับ
ก็ยังไม่มาครับ
บทเพลง
ก็ยังไม่มาครับ นาฬิกา เจ็ดโมง
แสงตะวันกำลังส่องแสงแล้วครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้าครับ มีเวลาให้คนเราอีกมากมายนะฮะ
เราก็เริ่มบทเพลงนี้เลยแล้วกันแสงตะวัน
บทเพลงไหนครับ ยังไงฮะ
เริ่มต้นแสงตะวันยังจะโผล่พ้นขอบฟ้า
ฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตเราไปสู่ยังจุดหมายถึงเสียงเป็นเสียงตายก็น่าลอง
ใครก็น่าลองขอจงเดินเดิน คนลาฝันเงินจะรักใครยังไฟฝัน ชีวิตเกิดมาแค่
ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันซ้ำกระตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะไม่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมาในอยู่มือ
มัวกันไปครับสำหรับเช้าวันนี้ครับ
ใช่ครับ เพราะเราเพลียกันมาก
ครับผม
กับช่วงเวลาอื่นๆอยู่
สามผัด
ทั้งหมดกี่ผัดครับสามผัด
สามผัดครับ
สามผัด
เริ่มจาก
ผัดแรกเริ่มจากที่ไหนครับ
เพชรบุรีราชราชบุรีครับ
เพชรบุรี
ราชบุรีมาเพชรบุรีครับ
ราชบุรี
เพราะต้องไปรับอาจารย์บาสมาจากราชบุรีป่ะอาจารย์บาสเป็นคนราชบุรี
เข้า ครับผมเข้าประจวบนะครับเข้าประจวบ แล้วก็มาเปลี่ยนกันที่ประจวบ
ครับ
อาจารย์เฟียสก็ต่อที่ประจวบมา
ผมผัดสองครับ
มาจนถึง
ถึงชุมพรครับชุมพร
ชุมพรนะครับ อาจารย์บาสก็ชุมพรจนถึงสุราษฎร์นะครับ
ครับผม
แล้วก็วนในสุราษฎร์เล่นอีกพักหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่าโดนเด็กเซเว่นหลอกครับ
นะครับ โดนเด็กเซเว่นหลอกว่าปัญญาภิวัฒน์เราอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ
นะครับ เด็กเซเว่นที่นี่ไม่รู้จักปัญญาภิวัฒน์
การเดินทางจากราชบุรีมาศูนย์สุราษฎร์นี่ไม่ไกลนะครับ แต่เส้นทางค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเพราะว่าอ่าถนนค่อนข้างที่จะรถใหญ่วิ่งเยอะมันจะเลยทำให้มีขรุขระบ้างนะครับ
ครับ ครับ ครับผม อืม ครับ
แต่ถามว่าที่นี่นะครับ ถ้าเราจะมาศูนย์สุราษฎร์นะครับ เกาะสมุย โด่งดังนะครับเกาะพะงัน
ครับ
ทีมงานฟ้าแวบๆว่าจะแวบไปครับ
เกาะสมุยครับ ดีโอซีครับ ขึ้นยังไงนะฮะ
ที่นี่คำขวัญว่าไงครับครูเฟียส
โอ้ยใหญ่ไก่แดงแรงตะมะไม่ใช่
โอ้ หอยใหญ่
มันมีแค่สามอย่างเองครับ หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ มีแค่นี้ครับ มันมีอย่างอื่นอีกไหม
หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ ร้อยเกาะนี่ไม่ใช่นะ
เออ
ร้อยเกาะเงาะอร่อยอ้อย
อร่อยหอยใหญ่ใช่
อ่
อ้อยหวาน
ครับใช่ครับใช่ครับ
านะ
ร้อยร้อยเกาะเงาะอร่อยอ้อยหวาน
ใช่ครับ
อ่า
จากสารดีประเพณีวิ่งควายอันนั้นบ้านบ้านผม
อันนั้นอันนั้นชลบุรีครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแรงธรรมะอันนี้ของเขาเต็มเต็ม
อ่า
ของ
อืม
ใช่ครับผม
เขาจะเป็นอย่างนี้แล้วดูต้องสำเนียงด้วย
อ๋อ ร้อยร้อยเกาะนี่ยังไงครับร้อยเกาะ
ร้อยเกาะคือเป็นเป็นเมืองที่มีเกาะอยู่ตาม อยู่ตามชายฝั่งทะเล
มีหมาเยอะนะฮะมีหมาเยอะหมามีเห็บเห็บเกาะเยอะไม่ใช่ฮะไม่ใช่นะครับ
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับกูแมนกูแมนเข้าใจผิดแล้ว
อืม
ร้อยเกาะนี่หมายถึงว่าทะเลไทยเนี่ยฝั่ง
อยู่ ไต่ลงไต่ลงสุวรรณคีรีฮะ
ฝั่ง ฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
สสประชาธิปัตย์
ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยเขามีเกาะเยอะ
ครับ
อ่าส่วน
อืม
อืม
เงาะอร่อยเนี่ยสุราษฎร์เนี่ยเงาะนาสารเขาดัง
อืม
อืม
นาสารเงาะที่เป็นลูกๆขนๆนะ
อืม
เงาะแดงๆนะไม่ใช่เงาะดำ
อืม
ก็ดำๆแล้วกระโปรงครับ
ๆอ๋อ ครับครับ
ใช่ครับ
เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ครับ
เซนเซอร์ครับกบวควบคุมด้วยครับ
ส่วนไข่แดงเนี่ย ไข่แดงเขาหมายถึงว่าผู้ชายที่เนี่ยไข่ทุกคนจะแดง
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไข่เค็ม
ไข่แดงเนี่ยมันเป็นไข่เค็มใจยา
อ่
อืม
ซึ่งไข่เค็มใจยาเขาเป็นอีกอำเภอหนึ่งของสุ
า
ครับ
ราษฎร์ที่ดังมากๆเลย
อืมใช่
อืม
ไข่แดงและอะไรนะแหล่งธรรมะ
แหล่งธรรมะครับ
แหล่งธรรมะหมายถึงว่าคนสุราษฎร์เขาใจดี
อืม
เขาใจดีมีน้ำใจกันมากเลยเป็นเมืองที่ที่ที่ซึ้งในรสพระธรรมกันมากเนี่ยขนาดเจ็ดโมงแล้วยังไม่มากันเลย
สวดมนต์อยู่บ้านครับนั่ง
ใช่ครับ
นั่งสมาธิครับ
เพราะอาจารย์ที่นี่เขาไปสวดมนต์อยู่
ครับผมอยู่วัดเดี๋ยวสังเกตมานี่ใส่เสื้อขาวมาเลย
ทางใต้ที่เขาบอกลงข่าวว่ามียิงยังไม่ไม่มีหรอกครับ
ไม่มีจริง
อันนี้ผมการันตีได้สามคนเนี่ย
ครับผม
ผมมานี่ผมยังไม่กล้าออกจากศูนย์เลย
ผมมาไม่ไม่มียิงฮะมีแต่กับระเบิด <laughs> ไหนๆมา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 
อ่ะ ไหนๆมาแล้วก็เริ่มอีกบทเพลงหนึ่งแล้วกัน
เอาเอาขอเพลงเพลงเป็นเพลงใต้แล้วกันนะเพลงเพลงใต้
โอเคครับ
เธอแรงให้รอ
สี่ปีให้เธอเรียนจบ
สี่ปีเมื่อเธอเรียนจบ
แล้วเธอจะรบ มาพบที่เมืองรุงต่อ ทุกทุกคำที่แรงมา ยังตั้งตาเฝ้ารอและเชื่อใจ เสมอว่าเธอน่าลืมกัน
เขียนจดหมาย เธอทุกๆฉบับ
ช่วยกันหน่อยครับช่วย
สวัสดีครับ
แม่บ้านมาครับ นั่งนับ
แม่บ้านมาแล้วเรียบร้อยครับ
ทุกคืนทุกวันเวลา
เตรียมตัวครับ
รอเธอกลับ หวนคืน
ที่ฉัน
ที่เธอจากมา
ยัง
นี่ห้าปีกว่า ไม่เห็นแม่เงา
ไปอยู่ที่ไหน วันใจพี่ร่วง โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่ร่วงแล้วไหม ไม่ครับบัส ยืนยันเป็นหนักเป็นหนา ว่าสี่ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใจลืมคำสัญญา ไม่ปลื้มหรอกน้อง
ไม่พลื้อหรอกน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราว
เรื่องราว
นั่นเคยสัญญา
เธออ่อรอและแนบเนียน ที่จำรักกันการดา โชแก้วตา อยู่ในยายเธอมาลืมกัน เอ้าไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่ร่วง พุ่มพวงเธอลืมพี่ร่วงแล้วไหม ยืนยันเป็นหนักเป็นหนา ว่าสี่ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร อย่าลืมคำสัญญา
ไม่เพ้อลองน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า
พี่เทอรี่มาแล้วนะครับบ๊ายบาย
จะลืมเรื่องราว ที่เธอนั้นเคยสัญญา
ตามด้วยพี่ติ๊กครับ
เธออ่อหลอได้แนบเนียน
อ่ะพี่แบงค์ครับสวัสดีครับ
รักกันก่อนดาวโทแก้วตา อยู่ในให้เธอมาลืมคำ
ตามด้วยอ่านของเธอครับ
โตแก้วตา อยู่ไหนยายเธอไม่มาเปิดตัว เอาครับ
แม่แม่บ้าน
แม่บ้านจะกวาดบ้านแล้วครับ
แม่บ้านมาแล้วครับเดี๋ยวจะเลื่อนให้แม่บ้านผู้จัดการศูนย์แทนนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
มาทำงานเช้าเหลือเกิน
จะกวาดบ้านแล้วครับ
จะกวาดบ้าน
ก็เดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าใหม่แล้วกันนะครับ
เจอกันเบรกหน้าครับที่ริมทะเล
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผม
ทะเลที่นี่ชื่อ
กับพวกเรา
ทีมงาน
ทีมงาน
ปัญญาฟ้าแวบๆครับ
ฟ้าแวบๆครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
โอเคครับผม